แกงป่าไก่ใส่มะเขือ ฉ่ำๆ นี่เลย ไป แกงป่าไก่ หั่นมะเขือก่อน เครื่องพร้อมแล้ว แกงเลย วันนี้แกงป่าไก่ใส่มะเขือ ใช้เป็นพริกแกงสองอย่าง พริกแกงป่ากับพริกแกงเผ็ด รวนให้หอม รวนกับน้ำ ใส่ลงไป รวนให้หอมเลย ผงนัว แกงป่าข้นๆ กินกับขนมจีนก็ได้ นะ รวนหอมได้ที่แล้ว ใส่หม้อเลย เดือดได้ที่แล้ว มะเขือลง ปิดฝาไว้สักครู่ เขือเปื่อยแล้ว นี่กะเพราพริกซอย ใส่ลงไป อร่อย ฉ่ำๆ เลย แกงป่าไก่ พร้อมเสิร์ฟเลย ฉ่ำๆ นี่เลย เสิร์ฟเลย ฉ่ำๆ ไป ตอนนี้ แกงป่าไก่ใส่มะเขือเปราะ พร้อมเสิร์ฟ เย็นนี้เอาแบบหมดหม้อหมดไหเลย ไป ลุยกันเลย